สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยครับคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปนี้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับจะได้มีข้อมูลประกอบกันตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยจับคู่เด่นสามตัวสองตัวบนล่าง เพื่อหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยวงเล็บเปิดพิเศษ ปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับเลขท้ายสี่ตัวออก ศูนย์ สอง ศูนย์ หกครับเลขท้ายสามตัวบนออกสองศูนย์หกเลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์หก เลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์แปดครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกตินะครับ ในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกหนึ่งเก้าสองห้าครับ เลขท้ายสามตัวบนออกเก้าสองห้าเลขท้ายสองตัวบนออกสองห้า เลขท้ายสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่งสองตัวล่างครับ และหวยฮานอย VIP ครับทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกสองเจ็ดห้าหนึ่งครับ เลขท้ายสอง สามตัวบนออกเจ็ดห้าหนึ่งเลขท้ายสองตัวบนออกห้าหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่างออกแปดหกครับแปดหกเลขท้ายสองตัวล่างครับนี่คือผลการออกสลาก หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางครับถือว่าหวยฮานอยในงวดวันที่สามนี่หลุดเยอะนะครับหลุดเยอะทั้งสามฮานอยเลยครับ ทั้งสามฮานอยแต่ว่ามา อยู่ในชุดนะครับในชุดสามตัวนี้ ยังชุดสามตัวในใกล้เคียงทั้งชุดเด่นและชุดรองนะครับ ชุดเด่นนี้ให้หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่ครับ แต่ผลการออกที่ใกล้เคียงที่สุดหวยฮานอย VIP ครับออก เจ็ดห้าหนึ่งครับเจ็ดห้าหนึ่ง และหวยฮานอย ปกตินะครับ หวยฮานอยปกติออกเก้า สามตัวบนออกเก้าสองห้าครับแต่ชุดรองที่ให้เด่นไว้ก็คือ สองหกเก้าก็เฉียดตัวเดียวครับก็เฉียดตัวเดียวนะครับส่วนในชุดสองตัวล่างนี้ไม่ไม่มาตามสูตรนะครับในชุดสรุปเด่นสองชุดสองตัวนะครับ ในชุดสองตัวแปดชุดนี้จะมาเข้า เลขตัวกลับ เลขท้ายสองตัวล่างนะครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยออกเก้าหนึ่งครับแต่มาตินตัวกลับหนึ่งเก้าครับ อ่าคือกลับหนึ่งเก้านะครับนี่คือตัวที่ใกล้เคียงที่สุดครับนอกนั้นถือว่าหลุดนะครับหลุดใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงไม่เข้าตามสูตรนะครับนี่หวยฮานอยนะครับทั้งสองวันสามวัน ที่สรุปผ่านมาก็หวยฮานอยผิดพลาดไปนะครับการคำนวณสูตรก็ต้องคิดค้นกันใหม่อย่างนี้นะครับต้องขออภัยกับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเพราะว่าการคำนวณหายหวยฮานอยนี้นะครับการหาสูตรไม่เดินตามสูตรเดิมครับต้องเปลี่ยนสูตรเรื่อยครับต้องเปลี่ยนสูตรทุกวันครับ เพราะว่าสูตรคำนวณนี้จะสูตรเดิมนี้จะ คลาดเคลื่อนนะครับไม่เหมือนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สามงวดสี่งวดก็จะหลุดครั้งหนึ่งครับแต่หวยฮานอยหลุดทุกวันนะครับถ้า คำนวณผิดพลาดก็คือจะว่าผิดพลาดเลยครับต้องขออภัยกับสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม การคำนวณสูตรนี้เป็นแนวทางเท่านั้นครับให้ใครทุกท่านก็ ก่อนตัดสินใจก็โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจให้ดีครับ มีโอกาสผิดพลาดได้นะครับนี่คือข้อมูลในทุกๆงวดที่ผ่านมาครับ มาดูในงวดวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันต่อเลยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในงวดวันที่สี่พฤษภาคมนะครับจากสูตรที่ผมได้คำนวณครับผมได้นำเลขท้ายสามตัวหวยฮานอย ปกติธรรมดาครับซึ่งออกเก้าสองห้าครับเก้าสองห้ามาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในสูตรครับ หลักร้อยคือเลขเก้าครับหลักสิบคือเลขสองหลักหน่วยคือเลขห้าครับ ผมนำเลขเก้ามาคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยนะครับได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ครับสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับมีสองมีห้ามีเจ็ดมีศูนย์ครับและหลักสิบครับคือเลขสองครับผมนำเลขสองมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับเลขที่คำนวณได้ครับ มีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขแปดครับหนึ่ง สาม หก แปดครับ และหลักหน่วยครับ คือเลขห้างวดล่าสุดครับผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณนะครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้านี่คือเลขสูตรที่คำนวณนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวครับผมนำหลักสิบนะครับหนึ่ง สาม หก แปด จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าจะได้ชุดสองตัวดังนี้ครับ หนึ่งวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้าครับสามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้าครับหกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้าครับแปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้าครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับเป็นชุดสองตัวบนชุดตรงๆหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยเลยครับแต่ในสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติธรรมดาในรอบเวลา สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนชุดสรุปเด่นครับจากทั้งหมดสิบหกชุดนะครับความน่าจะเป็นนะครับ ในตำแหน่งหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับผมเน้นไปที่ ผมดึงเลขสามครับดึงเลขสามดึงเลขแปดครับวางตำแหน่งหลักสิบครับและหลักหน่วยนะครับ สี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าผมดึงมาสองตัวครับเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าวางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ผมจะได้นำนะครับหลักสิบ สองตัวครับสามกับแปดมาจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวนะครับ สี่กับเก้าครับจะได้ชุดเด่นสองตัวดังนี้ครับจากสิบหกชุดก็จะสรุปมาชุดเด่นที่สี่ชุดครับ มีสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้าครับทั้งหมดสี่ชุดนะครับเป็นชุดสรุปเด่นชุดตรงๆครับ นี่คือเลขท้ายสองตัวหวยฮานอยเลยครับ ส่วนชุดสามตัวครับหลักร้อยสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ผมเน้นไปที่เลขสองครับ เน้นไปที่เลขสองครับเน้นไปที่เลขเจ็ดครับ ผมจะดึงเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับวางตำแหน่ง หลักร้อยครับ นำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้าจะได้ชุดสามตัวบน หวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนนะครับ สองวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดนะครับจะได้สอง สาม สี่ สอง สาม เก้า สอง แปด สี่ สอง แปด เก้าครับเจ็ดวางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับจะได้เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด เก้าครับทั้งหมด แปดชุดนะครับในชุดสามตัวบนชุดตรงๆหวยฮานอยครับในแปดชุดนี้ผม สรุปให้กับสมาชิกได้ดูครับความน่าจะเป็นนะครับในชุดสามตัวบนแปดชุดครับ ผมเน้นไปที่นะครับผมเน้นไปที่ เจ็ดสามเก้า ครับสรุป เด่นนะครับเน้นไปที่เจ็ดสามเก้า ชุดรองเน้นไปที่เจ็ดแปดสี่ครับก็มาลุ้นกันนะครับจะเป็นเจ็ดสามเก้าหรือไม่หรือจะเป็นเจ็ดแปดสี่หรือไม่นี่คือเลขชุดสามตัว บนหวยฮานอยเลยครับส่วนชุดสองตัวครับสองตัวบนครับ ชุดเด่นก็คือเน้นไปที่สามเก้าลองไปที่แปดสี่ครับเด่นสามเก้าลองแปดสี่นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยนะครับ ฮานอยเลขชุดสามตัวและสองตัวบนหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับแต่ในสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติธรรมดานะครับในรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นี่คือชุดสามตัวและสองตัวบนครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างหวยฮานอยปกติธรรมดาครับงวดล่าสุดซึ่งออกเก้าหนึ่งครับ ออกเก้าหนึ่งนะครับ สูตรเลขท้ายสองตัวล่างผมจะนำหลักสิบครับนำเลขเก้ามาคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบนะครับได้เลขเด่นสี่ตัวครับ สามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ เลขหนึ่งหลักหน่วยครับผมนำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับได้เลขเด่นสี่ตัวครับหนึ่งสี่หกเก้าครับหนึ่งสี่หกเก้านะครับนี่คือสรุปเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วย เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยนะครับ ในเลขหลักสิบสี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ครับผมเน้นไปที่ ผมดึงห้ากับศูนย์ครับดึงห้ากับศูนย์วางตำแหน่ง วางตำแหน่งหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ หนึ่งสี่หกเก้าครับหนึ่งสี่หกเก้า ผมเน้นไปที่เลขสี่ครับเน้นไปที่เลขสี่เน้นไปที่เลขเก้าครับดึงเลขสี่เลขเก้าวางตำแหน่ง หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับ ห้ากับศูนย์จับคู่หลักหน่วยสองตัวสี่เก้าครับจะได้ชุดสองตัวล่างนี้ครับก็มีห้าสี่ ห้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์เก้า สี่ชุดนะครับในสี่ชุดนี้ ก็มาลุ้นกันครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยนะครับส่วนในสี่ชุดนี้ผมก็จะสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกดูครับ ในสี่ชุดนี้ครับในสี่ชุดนี้ชุดเด่นไปที่นะครับ เน้นไปที่ห้าเก้าครับเน้นไปที่ห้าเก้า ชุดรองเน้นไปที่แปดเก้าครับแปดนี้น่าจะมาตำแหน่งหลักสิบครับ แปดหลักสิบครับจากคู่กับเก้าครับอย่าลืม แปดเก้าครับความเด่นน่าจะเป็นคือเด่นที่สุดคือห้าเก้าครับชุดรองก็คือแปดเก้าครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยนะครับ เน้นไปที่ฮานอยปกติธรรมดาครับในรอบ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนการสรุปนะมาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับ ผมสรุปความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับมาเล่น ชุดเด่นสองตัวบนล่างครับเลขเด่นสองตัวบนล่างก็มีสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้าครับเด่นล่างครับห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าครับทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้แปดชุดนะครับชุดเด่นสองตัวครับสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าครับทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้มาได้ทั้ง หวยฮานอยครับทั้งหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติฮานอย VIP ครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งบนทั้งล่างครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขชุดสองตัวบนเลขชุดสองตัวล่างอยู่ในกลุ่มนี้แปดชุดนี้นะครับชุดไหนเด่นที่สุดก็มาดูกันต่อครับส่วนชุดสรุปเน้นครับ ชุดเน้นครับเลขท้ายสามตัวนะครับสาม เจ็ด สาม เก้าครับ เจ็ด สาม เก้า ชุดเด่นก็คือสามเก้าชุดเด่นล่างคือห้าเก้าครับก็มาลุ้นกันนะครับจะมาเจ็ด สาม เก้า สาม เก้าได้ห้าเก้าจริงหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนชุดรองครับ ส่วนชุดรองสามตัวไปที่เจ็ด แปด สี่ครับ ชุด ชุดรองสองตัวแปด สี่ครับชุดรองสองตัวล่างแปด เก้าครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนเลขท่านใดที่ชอบแนวทางเลขตัวเดียวเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับเน้นไปที่เลขเก้าครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลขเก้าครับเก้ามาใต้ทั้งบนทั้งล่างครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับแต่ในสูตรนี้ ผมเน้นไปที่ฮานอย ปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับจะทราบผลทั้งสองสลากครับทั้งชุดสาม สองตัวล่างและชุดสามตัวบนครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หวยฮานอยตามสูตรที่ผมได้คำนวณครับจะมา หวยฮานอยปกติหรือไม่ครับหรือจะหลุดไปหวยฮานอยพิเศษหรือจะหลุดไปหวยฮานอย VIP ก็ต้องมา ลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP มาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับทุกสลากหวยฮานอย งวดประจำวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ